โอ้ยงงหมดแล้วใครเป็นใครแยกไม่ออกเลยอย่าพี่ละบอกแล้วทีหลังอะอย่าใส่เสื้อเหมือนกัน คนไหนแจมจันทร์คนไหนโฉมฉายเนี่ย ฮะ แจมจันทร์แจมจันทร์คนไหน แจมจันทร์คนไหนคะอ้าวคนนี้แจมจันทร์แจมจันทร์ใช่ไหมคะ โฉมฉายโฉมฉายคะ อ๋อวันใส่เสื้อเหมือนกันทีไรเรานี่ มองไม่ออกใครเป็นใคร เอาอะไรคะหนูจะเอาไหน หนูจะไปไหน เอาไหนบอกแม่ก่อน เข้าห้องเหรอ อาจจะเข้าห้องทำยังไง จะเข้าห้องทำยังไง ต้องอ่าสวัสดีแม่ก่อนนะ อยากได้อะไรต้องยกมือไหว้นะคะ รู้ใช่ไหม นะ จะได้อะไรขออะไรก็ต้องยกมือไหว้แม่ก่อน รู้ไหมคะ อ้าวทำยังไงหวัดดียังจำจันหวัดดีแม่ก่อน ค่ะ จะเข้าห้องต้องยกมือไหว้นะ อ่ะ แม่ไปแล้วนะ